และแล้วสิ่งที่แอนนามาเรียรอคอยตลอดวันก็มาถึง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เธอรู้สึกว่ามันช่างเป็นเสียงที่ไพเราะเหลือเกิน โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่ต้องกักตัวเองอยู่บ้านคนเดียวตลอดเวลา เพื่อความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อร้ายไวรัส เธอไม่ได้พูดคุยกับใครนานแล้ว วันนี้จึงเป็นวันที่เธอตั้งใจรอคอยเป็นพิเศษ เธอคาดหวังว่าจะได้ยินเสียงลูกหลานญาติมิตรโทรเข้ามาอวยพรวันเกิด โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีที่เธอมีอายุครบ 80 ปีพอดี เสียงสัญญาณโทรศัพท์ดังขึ้น3 ครั้ง แล้วในขณะที่เธอกำลังเอื้อมมือไปถึง เสียงสวรรค์นั้นก็หยุดลง ความเงียบเข้ามาแทนที่โดยฉับพลัน ดับความหวังของเธอเสียสนิทณอีกฝั่งปลายสาย ทนายความหนุ่มจิโอวานนี่ เดนาโร แห่งเมืองปาเลโมทางตอนใต้ของอิตาลีกำลังโทรไปที่ศาล เมื่อสัญญาณดัง3 ครั้ง เขาก็รู้ตัวว่าน่าจะกดเบอร์ผิดจึงรีบวางสายทันที แอนนามาเรียไม่ยอมให้ความเงียบนั้นมาขับไล่ความหวังของเธอให้ลอยหาย เธอตัดสินใจโทรกลับไปหาเบอร์ที่เพิ่งตัดสายทิ้งไปเพราะอยากรู้ว่าเป็นใครกัน จิโอวานนี่เล่าในเวลาต่อมาว่า เมื่อเขารับสายได้ยินเสียงของสตรีสูงวัยถามว่า โทรมาใช่ไหมคะ เขารีบขอโทษและอธิบายว่า ผมโทรผิดครับ แล้วจิโอวานนี่ก็รู้สึกได้ถึงน้ำเสียงผิดหวัง เมื่อเธอพูดว่า โอ้ ฉันนึกว่าโทรมาอวยพรฉันเสียอีกฉันมีอายุครบ 80 ปีในวันนี้ จิโอวานนี่จึงได้อวยพรวันเกิดให้เธอก่อนวางสาย จากนั้นเขาเล่าเรื่องนี้ใน Facebook และเพื่อนคนหนึ่งของเขามองว่า ความผิดพลาดนี้อาจเป็นโอกาสที่จะสร้างความสุขให้ใครอีกคน จึงแนะนำว่า พวกเราควรโทรไปอวยพรเธอกันดีกว่า แล้ววันนั้นของแอนนามาเรียก็ไม่เหงาอีกต่อไป เมื่อเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป เธอเล่าให้นักข่าวฟังว่า เป็นความรู้สึกที่วิเศษมาก แตกต่างไปจากทุกปี เพราะนอกจากลูกหลานของเธอเองแล้ว เธอยังได้รับคำอวยพรจากคนแปลกหน้าอีกมากกว่า10 คน เรื่องนี้ทำให้นึกถึงเมื่อตอนผมยังทำงานที่อเมริกา ซึ่งเคยเล่าหลายครั้งแล้ว แต่ยังอยากเล่าอีก คุณยายคนหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาฝากข้อความที่ออฟฟิศ วูบแรกผมดีใจ นึกว่าลูกค้า แต่พอรู้ว่าเป็นการโทรผิดเบอร์ ผมก็เริ่มหงุดหงิด แต่ทว่าเมื่อฟังข้อความที่ฝากไว้จบลง ความรู้สึกของผมก็เปลี่ยนไป คุณยายตั้งใจโทรถึงคุณหมอเพื่อแจ้งว่า ยาที่ทานหมดแล้ว จะให้คุณหมอช่วยส่งยามาให้พรุ่งนี้ด้วย ผมอาจจะละเลยไม่ใส่ใจก็ได้ เพราะถือว่าเป็นการโทรผิดเอง แต่ในใจก็อดกังวล เป็นห่วง และสงสารคุณยายไม่ได้ เพราะเธออาจจำเป็นต้องใช้ยาด่วน และต้องรอเก้อ ผมเลยตัดสินใจโทรกลับไปหาคุณยาย บอกว่า ผมไม่ใช่หมอนะครับ คุณยายโทรผิดเบอร์ คุณหมอยังไม่รู้เรื่องยาของคุณยายนะครับ คุณยายตอบขอบคุณไม่หยุดปาก น้ำเสียงดีใจมาก จำได้ว่าวันนั้นผมก็มีความสุขมากเช่นกัน มีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้ว่า ความบังเอิญคือการทำอัศจรรย์เล็กๆของพระเจ้าที่พระองค์ไม่ประสงค์จะเอ่ยนาม บางทีความผิดพลาดโดยบังเอิญที่นำไปสู่ผลลัพธ์แสนสวยงามนั้น ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งของพระเจ้าที่ช่วยเราให้รู้จักแพร่กระจายความสุขไปยังผู้อื่นรอบตัว หรือคนที่อยู่ไกลและแปลกหน้าต่อกัน ฉะนั้นอย่ากลัวและสิ้นหวัง ไม่ว่าในสถานการณ์ใดเราไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก แม้จะต้องกักเก็บตัวโดดเดี่ยวในห้องสี่เหลี่ยมเงียบเหงา พระเจ้าก็ยังมีวิธีส่งความรักไปให้ ถ้าพวกเราเปิดใจเรียนรู้ที่จะใส่ใจและส่งใจให้กัน